ที่สวนรุกขชาติดอยพระบาทอุทยานเขลางบรรพตจังหวัดลำปาง นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยพลตรีกวินยาวิชัย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่กำลังพลชุดปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลในภารกิจสร้างการรับรู้และลาดตระเวนเฝ้าระวังและสกัดกั้นการเกิดไฟป่าในพื้นที่แนวดอยพระบาทและพื้นที่เสี่ยงภัยในจังหวัดลำปางโดยมีวงรอบการปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ในช่วงฤดูไฟป่าค่ะ
โดยกำลังพลทั้งหมดค่ะได้รับการฝึกฝนเสริมทักษะเป็นการเตรียมความพร้อมในการควบคุมไฟป่าอย่างเป็นระบบ สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับความปลอดภัยในสภาพภูมิประเทศจริง โอกาสนี้ค่ะได้ร่วมกันมอบน้ำดื่มอาหารแห้ง สิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น พร้อมกล่าวขอบคุณและชื่นชมความเสียสละของกำลังพลทุกนาย ที่เป็นปราการสำคัญในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยบรรเทาวิกฤตฝุ่นละอองเพื่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนชาวลำปางต่อไปค่ะ